และขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่การแข่งขันนะครับ Asian Creator Game Battle for Glory 2022 นะฮะ
ครับผม
โดดแรกของเรามาเป็นที่เรียบร้อยลายเครื่องบินนิดนึงครับพี่โจจากซ้ายไปขวาตัดจากไหนไปไหนบ้างครับ
โอ้โหตัดจากไพรมอสครับลงไปที่โนโวเรมโนเอครับโอ้โหลายต่ำมากๆเลยนะแบบนี้ ต้องดูกันครับว่าที่เขาซ้อมกันมาเนี่ยจะได้ลงในจุดที่เขาซ้อมกันหรือเปล่าครับและเริ่มโดดกันแล้วนะครับ
ครับผม ผมต้องเรียนอย่างนี้ฮะว่าทางด้านเทเลทับบี้ครับ
ครับ ครับ
ยังไม่รู้เลยนะฮะว่าจะลงตอนไหนนะ
อันนี้เขาได้ซ้อมกันบ้างหรือเปล่าครับเนี่ย
<laughs> 3 แมตช์เท่านั้นครับผม
โอ้โหมาแล้วครับในด้านของทีม 1-9 นี่น่าจะลงที่ไพรโมกนะครับไม่มีใครเลยนะครับทางด้านล่างของจอมุมซ้ายล่างนะครับ ภาพตัดมาที่บัสซี่นะทีมของบัสซี่นะครับ โอ้ด้านบนครับพี่หนึ่งน่าสนใจครับลงกันไป 3-4 ทีมครับคุณผู้ชมฮะ
โอ้โห แล้วลายด้านบนนี้ตัดรถกันยับยับเหมือนกันนะฮะตรงนี้
โพชิงกิครับพี่หนึ่งครับโพชิงกิครับพี่หนึ่งเหมือนจะมี2ทีมนะฮะ
ฮะ
ต้องมาดูครับว่าทีมไหนลงโพชิงกิทั้ง2ทีมนะฮะ
สอง squad ลง แต่สิ่งที่น่าเหลือเชื่อ
ครับผม
นะครับ โอ้ยดูทางด้านของสคูก็ว่างโรสฮอกก็ยังว่างอยู่นะครับ แล้วก็ดูเหมือนหลายๆ squad เนี่ยยังไม่ได้คิดจะไปจับจองพื้นที่ตรงนั้นนะครับ
ภาพตัดมาแล้วที่ตะลับไปครับขับรถกันมาแล้วครับตัดรถกันมาก่อนฮะน่าจะมารับเพื่อนฮะ
แล้วมีน็อกดาวน์แรกเกิดขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยฮะ
เกิดอะไรกันขึ้นนะตรงนี้
ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะ เดี๋ยวต้องรอดูทางด้านของ kill feed ขึ้นมาอีกทีนึงนะครับ แต่ว่าเนี่ยมีแล้วเหมือนกัน
เอา มาฟินโดนไปแล้วเลยครับโอ้โหปกติ ตีคีนะครับแล้วตรงนี้ภาพตัดมาครับรูน่ามูลครับน้องเฟิร์นครับ ถือว่าเป็นไบซันนะครับ
แล้ว
ยึกยักกันอยู่
วงขึ้นด้านบนแบบนี้
อ๋อน่าจะเป็นที่โพชิงกิครับตรงนี้เป็นฟ้าเลียงครับ โมติสครับ ลูน่าอิสมูนได้ไปแล้วครับ1 kill ครับน้องเฟิร์นโอ้โหเอาจริงเอาจังครับตรงนี้
แล้ววันนี้ line up ของพวกเขาในเกมแรกเป็นทางด้าน PLZ G9 Luna Moon นะครับ
ครับ
แล้วก็ทางด้านของ MVP Lisa นี่เป็นทางด้านของ D นะ
ดีนะฮะโอ้โหน้องพีทน้องโก้น้องดี้ครับแล้วก็น้องเฟิร์นครับ
น้อง D D2E ของเรานั่นเอง
เอาแล้วไอสองครับไปตัดเนโกชแนลเรียบร้อยครับน็อกดาวน์ลงไปครับตรงนี้ครับคุณผู้ชม
แล้วยังไงต่อแล้วซุปเปอร์เกียนซ้ำให้ตรงนี้
ซุปเปอร์เกียน ได้ไปหนึ่งแต้ม kill ครับตรงนี้ภาพต่อมาที่โฮชิกินินจาครับน้องเก่งครับเก่งพิรพงศ์แล้วโบวี่โดนไปอีกครับไอสองเอาจริงๆครับซุปเปอร์เกียน
เอ้า แล้วซุปเปอร์เกียน
ครับผม
เอ้ย ตรงนี้ i2 ยิงซุปเปอร์เกียนเอาให้
โอ้โหเข้าขายจริงๆครับสองคนนี้ครับ
ถูกแม่ต้องบอกว่าทั้งในเกมและนอกเกมนะคู่นี้
เข้าขายกันจริงๆฮะและตรงนี้เอาลูน่าอิสมูนไปเปิดน็อกใส่
ครับผม
PGNS ครับ โอ้โห น้องเฟิร์นครับมาฮะ
เฮ้ย
แล้วน้องมิ่ง
เอาแล้ววิว comeback โดนน็อกมาจากทางด้านของหมิงแล้วนูนามูนไปเก็บทางด้านของดัฟไลท์ด้วย headshot knock down ลงไปครับคุณผู้ชม
แล้วตรงโพชิงกินี่เหลือคนเดียวแล้วนะครับอีกฝั่งตรงข้ามนะฮะ จะชุบได้หรือเปล่าครับตรงนี้ครับ ลูนาอิสมูนสั่งเดินเลยครับลูนาอิสมูนสั่งเดินแล้วมีทางด้านซ้ายเขาคือน้องคริสนะครับเหลือโมติสชาแนลคนเดียวทางด้านหลังครับมีปูสโมเปิดขึ้นมาตรงนี้น้องเฟิร์นโอ้โหไม่ประมาทนะเดินกันไม่ประมาทเลยครับและเรียบร้อยครับลูนาอิสมูนเก็บ
แล้วเดินแรงมาเลยทันทีครับ
kill ไปสำหรับ TBN GNS ครับ
เอาแล้วดิแล้วเดินแรงใส่ลูนามูนยังไงต่อน้องเฟิร์นเรา
ครับ
คุณว่าทีมนี้เนี่ยใครจะเป็นคนสั่งแผน
ผมว่าน้องเฟิร์นน่าจะเป็นคนสั่ง
นะ แล้ว G9 กับทางด้านของ
เหลือคนเดียวยังหาไม่เจอครับ
D2E เขาจะฟังแบบว่าแหม
ยังมีเสียงปืนลั่นอยู่นะฮะ
เพลินๆ
นี่ครับน้องดีครับ MVP ลิซ่าครับถือว่าเป็น UMP ครับ ผมไม่ประมาทเลยนะครับถึงแม้จะรู้ว่าเขาเหลือคนเดียวแล้วนะครับแต่ก็ยัง ไม่ประมาทครับยังไม่เดินทิ่มเข้าไปนะครับได้มาแล้ว3แต้มคิวครับพี่หนึ่ง
ก็ต้องบอกว่าลายมูฟแบบนี้ก็อาจจะคุ้นตาเหมือนกันนะเพราะว่าเป็น format
ครับ เอามีเปิดไปครับแล้วกล้องซีเนียร์เกือบจะตายครับเหลือแค่หนึ่งแล้วเรียบร้อยครับไป2เปิดน็อกกล้องซีเนียร์ไปครับโอ้ headshot ไปจังหวะนี้ครับ
เอาแล้วดิ
และลำบากเลยครับ
เอาแล้วดิ
และยังไง
น้อง
เรียบร้อยครับเก็บคิวเลย
กล้องโดนเนาะนนท์สองเอาออกนะฮะพี่น้องคู่รักกันคู่นี้นะฮะ
อันนี้ชุด แชมป์โลกมาฮะ
ครับผม
โอ้ชุดแชมป์โลกเอากันแล้วนะครับตรงนี้
ต้องบอกว่ากล้องนี่กำหมัดเลยนะเมื่อกี้ให้ชุดเดียวเท่านั้น
และดูเหมือนว่าจะให้เพื่อนถอยไปเลยเลยครับ โอ้โหทีมนี้ก็เป็น ทีมที่ชื่อว่า Come to Kill นะครับมีกิวี่ครับเกงโซ่ครับ PND แล้วก็ BD ครับน่าจับตามองเหมือนกันครับสำหรับทีมนี้ครับ
ตัวยิงทุกคนนะฮะอุ้ยแล้วสเปรย์ชุดนี้ไป 1-9 มีคนอ้อมหลังไปแล้วยิงรับอยู่ทุกทิศทั่วทางเลยแล้วลากตาม follow to มาแต่ยังไม่โดนเหมือนกันอีกหนึ่งคันลากตามใส่สีสมอนแล้วลอดไป
สีสมอนี่น้องพิงกี้นะครับโอ้โหและตรงนี้ลำบากเลยครับสำหรับทีมบักพี่ป้อและขึ้นสโคปยิงต่อครับสำหรับทานอสนะครับเป็นคูณ3
เอ้ยแล้วชนมา
เจ้าซิกครับโดนใส่กบนะครับบักปอไปครับและเรียบร้อยครับซิกเก็บคิวไปเลยโอ้โหวันนี้เขาเอาจริงจริงๆครับเดี๋ยวนี้มีบุญครับ ESSO ชาแนลครับ
โอ้โห
ออก96ขึ้นสโคปยิงมาแต่ว่ายังไม่พอครับ
เอาเลยหลายทีมเริ่มเปิดมือกันมาแล้วในเฟสที่2นะครับคุณผู้ชมเรากำลังรอรับกันอยู่ตรงนี้
ต้องบอกว่าทีมของบักผีปอบนี่เสียไปแล้วนะครับเสียกัปตันทีมไปแล้วนะครับ
1-9
แบ็กเกมเมอร์ครับ
ครับผม ยังไงต่อครับทางด้านของ BulShark และนี่มันนี่ G9 ครับเป็น IGL ของทีมหรือเปล่านะฮะในวันนี้หรือเป็นทางด้านของลูน่ามูนไม่แน่ใจเหมือนกันนะแล้วขับมาเป็นที่เรียบร้อยครับนำทัพไปก่อนเป็นทางด้านของ
โอ้รถสวยมากครับ
PLZ นะฮะตรงนี้โดยที่น่าจะเป็นทางด้านของ ดี้ครับที่เป็นคนคันแรกนะฮะที่ขับนำไปแล้วจะ
เอาแล้วเก่งโซ่ครับไปเปิดน็อกใส่น้องหมิงไปครับแล้วโอ้โหได้คิวไปเลยครับพี่หนึ่ง
เอาละฮะมีมาอีกแล้วเลสเกิลแครี่ครับตรงนี้ออกไปก่อนเลยจบ 16 แล้วโดนยิงมาน้องดีผมหลบเข้ามาในหลุมก่อนยังไงนะหาที่ regroup หรือเปล่า
โอ้โหไปตรงไหนก็โดนครับแล้วตรงนี้ดิโดนอีก
บ้านหลังนี้เหมือนจะมีแล้วโดนยิงมาอีก รถคว่ำ
จะรอดหรือเปล่าครับจะรอดหรือเปล่าครับห้อยพระอะไรครับดีครับตรงนี้ครับโอ้โหเมื่อกี้ขับออกมาเนี่ยเจอถึง2 ทีมรับอยู่นะครับและ MVP ลิซ่าโดนยิงจั่วมาโดย
รอด รอดฮะ เฮ้ย มีอีก
CT ครับชอบธีรวัตร โอ้โห
เอาละดิอย่างนี้ด้านบนกับด้านล่างเขารู้แล้วนะฮะว่าบนเขาก็มีนะฮะ
ครับ พื้นที่เล่นแทบไม่มีครับ
แม่ออกไป ต้องบอกว่าช็อตนี้พี่โจดี้ซื้อข้อมูลให้เพื่อนได้เยอะมากนะครับ
ครับ
รอดกลับมานี่คือรู้แน่ๆว่ามี 2-3 squad อยู่ตรงไหนบ้างนะฮะ
และตรงนี้ครับนัดบูชาครับเขามีสมญานามว่าเป็นเทพสไนครับเป็นสโคปมาเป็นคูสี่ตัดล้อครับโอ้โห เรียบร้อยครับจังหวะนี้ไม่ให้พื้นที่ทำกินกันเลยครับ
อ้าวดีแล้วสิทธิ์เจออาจารย์แล้วนิ่งๆมานี่ไงใส่
แล้วเห็น
CU หายไปประมาณ 60 HP โดดลงมาเลยแล้วสิทธิ์เจออาจารย์ที่เป็นสิทธิ์นี่คือเป็นทางด้านของน้องเก่งนะ
เก่งฮะ
ใช่ฮะเป็นสิทธิ์ของทางด้านของพี่นัทบูชาร์กนะฮะ
โอ้โห เอาเลยครับ
คัดมาเองกับมือนะฮะล่ะตัดมาทางด้านอื่นกันบ้างนะครับตรงนี้
เอาแล้วถอดสิครับไม่เนตใส่ครับนินจาครับเรียบร้อยครับน็อกดาวน์ลงไปสำหรับเก่งแล้วเก่งโซ่ขยับรถเข้ามาตรงนี้ครับไอแว่นครับกำลังจะเข้าไปรับของเก่งโซ่ครับ
เฮ้ยและนี่ไงโดนซะ แล้วส่งทางด้านของ PLZ เนี่ยเข้ามา
หาข้อมูลก่อนนะฮะ
ชิดในขอบเพโซนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อนก็มาสมทบต้องดูว่าด้านหน้าเนี่ย จะเข้าไปตีหรือเปล่านะครับแล้วไฟฟอร์เชิร์ตครับตรงนี้
โหและลำบากฮะ ไม่มีรถนะครับเฮาดาเอาตัวนี้เก่งโซ่ครับเปิดน็อกใส่ซุปเก่งคีวีแล้วอ96ครับเปิดน็อกใส่แบสซี่ไปเป็นที่เรียบร้อยครับตรงนี้ถอดสินค้าสวนใส่ครับแบสซี่เอาไป
แล้วถอดสิจ๊ะ
steal kill มานะครับ สำหรับถอดสิจ้าตรงนี้ โอ้โห
แหมต้องบอกว่าตามหน้าที่นะครับเพราะว่าวันซ้อมกันเนี่ยเหมือนทางด้านของพี่วอหรือ VOORRIX ของเราเนี่ยพยายามจะหา steal kill และ SYX ไปได้ทางด้านของแฮมออยชาแนลมานะตรงนี้อ่านเต็มไม่ได้รู้สึก
แล้วเพโซนครับนีโนเอนโซดี้กินไปครับแล้วกิววี่ครับเปิดน้องใส่ไอสองไปแล้วเรียบร้อยครับถอดสีครับโดนกิววี่เก็บไปด้วยครับแล้ว
ไม่เซฟยังไงไม่รู้
BD เนตใส่ถอดสีครับได้คิวไปครับแบ็คไวรัสโดนเพโซนน็อกดาวน์ลงไปครับเก่งโซ่เก็บใส่ซูเปอร์เกนทีวีไปครับ
เรียบร้อย
PND ก็ได้คิวครับ
แล้วจบเลยเฮทับบี้จบ10ตรงนี้ครับเป็นทางด้านคิวีไปปิด BulShark นั่นเองนะ JR ได้ทางด้านของฮักดาร์กมาแล้วทางด้านของแฮมออยตรงนี้ก็ออกไปนะฮะโดยทางด้านของ SYX และแบ็กด็อกได้ทางด้านของ CU มาโอ้โหแล้วเมื่อกี้คาตาเอสโซซิประเบิดน็อกทางด้านกล้วยแมนไปอีกนะครับ
เหมือนจะไม่ไหวครับพี่หนึ่ง ครับ โอ้โหเลยเซอร์จิโอ
แล้ว G9 น็อกดาวน์เลย
ขึ้นจะบอกเป็นคูณ3ครับเซอร์จิโอครับน็อกดาวน์ G9 ไปด้วยอิสบูลได้แมทโยโย่มาครับตรงนี้และเพโซนิโดเอ็กโซดี้ครับ เก็บไปหลายคนนะครับโดนเพโซกันไปหลายคน โอ้โหตรงนี้ครับแต่ว่ายังไม่ได้ kill นะเพราะว่าอยู่ใต้เนินนะครับยังเก็บ kill ไม่ได้ครับเบบี้บอสครับ scope คูณ3หาอยู่นะครับ ประมาทไม่ได้นะครับและมีพารามายอยู่ด้านบนนะครับเหมือนทางทีมของ
ภาระใหม่นะ
น้องเฟิร์นจะยังไม่ทราบนะครับน้องโก reset กันขึ้นมาก่อนครับ
แล้วด้านหน้ายังไงก็ต้องตีเหมือนกันครับพยายามจะ rotate ไปแล้ว
เอาเลยนี่โดนฮะ
MVP ลิซ่าหรือน้องดี้ตรงนี้โดนเก็บออกเกมไปก่อนเลยครับพยายามจะ rotate มาซ้ายแล้วมี pop smoke ขึ้นมาแล้วพิวยิงกดให้แล้วติด reload ขึ้นมาครับ PLZ ยังไงต่อขึ้นมาแล้วกำลังจะวัดคมอยู่แต่ตัดสินใจ rotate รวมไปทางด้านซ้ายและ G9 rotate มาด้านซ้ายเหมือนกันตอนนี้พยายามจะ rotate มาด้านซ้ายกันหมดครับแล้ว pop smoke ขึ้นมาก่อนสำหรับทางด้านของลูน่ามูนหรือน้องเฟิร์น
ด้านล่างครับมีทีมคัมทูคิวครับน้องช็อปธีรวัตรอยู่ด้านซ้ายมือนะครับของจอนะครับแล้วน้องเฟิร์นดูหน้าอิสมูนครับโดนครับและเบบี้บอสครับไปเปิด ได้แต้มคิวเลยครับพาราไมค์นะครับ กำลังจะเข้าวงครับไฟฟอร์เชอร์ครับแล้วไม่มีรถครับโดนเก็บคิวไปครับตรงนี้ SYX นะครับขึ้น scope ยิงใส่กับ G9 อยู่ครับเป็นคูณ4ครับ
เอาละสิคู่นี้สนุก SYX กับ G9 ครับแล้วเห็นชัดๆแน่ๆครับ สองทีมเราสแปมใส่รถไปก่อนตรงนี้สำหรับทางด้าน SYX
ความลำบากน่าจะเป็นทีมของ G9 นะเพราะว่าต้องเข้าวงครับ
G9 มีรถอยู่นะครับคุณผู้ชม เอาลากตามมาคมๆดูโปเขาฟันโล่ตามมาแล้วขาดนัดเดียวใส่ G9 แล้วติด reload แล้วออกนอกวงไปยังไงต่อสุดท้ายล่วงครับตรงนี้โอ้โห
โอ้โห เรียบร้อย
SYX ได้ทางด้านของ G9 ไปเอาเด็กคุยกันที่แคมป์
และเก่งโซ่ไปได้ของปืนลั่นมาด้วยนะครับตรงนี้ครับแล้วปืนลั่นนะเจอเก็บคิวไปโดยเก่งโซ่ครับ โอ้โหตรงนี้เดือดมากครับและเซอร์จิโอไปเปิดน็อกดาวน์ใส่ดูน่าอิสบูลน้องเฟิร์นน็อกดาวน์ลงไปแล้วตรงนี้ครับเหมือนจะเหลือพีซเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นครับแล้วเดินแรงมาเลยครับ SYX ไปทางด้านซ้ายจะไปชนกับอีกตีหนึ่ง1-9ครับตรงนั้นแล้วก็อ96ครับ
แล้วกำ grenade มาแล้วธานอสโดนน็อกไปจากทางด้านของเก่งโซ่อีกกี่น็อกดาวน์แล้วคำดูคิว12คิวมาแล้วพยายามจะโดดยิงมาเจอเขาหรือเปล่าธานอสโดนเก็บออกเกมไปโดยเก่งโซ่
ครับ
rotate ขึ้นมาด้านบน rotate ขึ้นมาด้านบนแล้ว SYX กำ grenade ไว้กำ grenade ไว้จังหวะนี้หัวโผล่มาแต่ OR 96ตรงนี้โดนทางด้านมีบุญน็อกดาวน์มาแล้วลงมาด้านล่างเจอและเรียบร้อยนะครับตรงนี้โดนทางด้านของมีบุญปิดไปแต่ยังกิวีสแปมต่อมาเรื่อยๆครับ
ภาพตัดมาที่เก่งโซ่ครับ
เอาเดี๋ยวป๊อป
grenade ทิ้งเอาไว้ครับและ nade ออกไปทางด้านหน้าครับเจอกับเอาเลสจิโอได้ kill ของดูไอซูแล้วโดน nade หรือเปล่าครับตรงนี้
อุ้ย SYX น็อกดาวน์ครับ
คิวีครับ คิวีน็อกดาวน์ใส่ SYX ครับเอาเลยทีมเดียวกัน
คุยกันที่แคมป์นะผมบอกได้เลยคำนี้แล้วชนมาแล้วกิวีด้านหลังเขามีอยู่แล้วพยายามดับจอดแต่กิวีลากไปได้หนึ่งลากไปได้หนึ่งแล้วหลังเข้ามาโดนโดดยิงสวนจากทางเอสโซซิหายไปแล้วตัวที่เติมเข้ามายังไงต่อ
เก่งโซ่ครับยังอยู่ตรงนี้ครับน่าจะชุบได้ฮะ แต่ว่ายังไม่จบนะฮะ ตรงนี้เหลือ PND คนเดียวเก่งโซ่ แล้ว PND โดนน็อกดาวน์ลงไปครับแบบนี้เหลือ
เอา
BD ครับเจอกับมีบุญ BD เจอกับมีบุญและเรียบร้อยครับมีบุญนะโอ้โหตามสมชื่อครับยังมีบุญอยู่ครับจ่าเอสนะฮะ ESSO ฮะ ESSO Channel ครับ
เอาแล้วดิตรงนี้เอาแล้วดิ
แล้วไปชุบได้ครับโอ้โห ไฟกันเดือดจัดๆนะครับตรงนี้ฮะ
แล้วเสีย 2เหลือ 2นะ
เหลือ6ชีวิตกับอีก2ทีมครับ
แต่พี่นูครับ14คิวเข้าไปแล้วครับ
ตรงนี้ครับคุณผู้ชมต้องเดินเข้าวงนะครับและทีมของเซอร์จิโอครับรอรับอยู่และซิกไม่ไหวครับวงแรงจริงๆครับเซอร์จิโอกำลังรอครับรอการมาของมีบุญไม่ไหวกันเรียบร้อยครับปิดคิวไปได้ครับเป็น
น็อกวงอีกหนึ่งที เรียบร้อย
ไก่ของ Power of Fight ครับ
Power of Fight ครับ